รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอ่างทองครับ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพร้อมมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยและตรวจเส้นทางคมนาคมที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยในพื้นที่อำเภอไชโยมีนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาอุทกภัยให้การต้อนรับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่ตรวจราชการและได้นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคมามอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดอ่างทองซึ่งจังหวัดอ่างทองได้รับผลกระทบรวม 5 อำเภอประชาชนได้รับความเดือดร้อน 5,395 ครัวเรือนโดยจังหวัดอ่างทองได้บูรณาการความร่วมมือจากส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมูลนิธิองค์กรการกุศลต่างๆบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในเบื้องต้นและเร่งรัดการดำเนินการตรวจสอบครัวเรือนผู้ได้รับผลกระทบเพื่ออำนวยความสะดวกในกระบวนการเยียวยาพี่น้องประชาชนตามระเบียบราชการโดยเร็วต่อไปครับ ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งซึ่งสถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้ได้สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชนและเส้นทางคมนาคมครอบคลุมพื้นที่หลายอำเภอเป็นวงกว้างถึง 5 อำเภอมีผู้ได้รับผลกระทบในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น 5,239 ครัวเรือน